แคทเธอกำลังเตรียมจัดปาร์ตี้สุดพิเศษของเธออยู่ เธอเป็นสาวที่โด่งดังที่สุดในโรงเรียนแห่งนี้เลย และปาร์ตี้ของเธอจะต้องสนุกมากแน่นอน แต่ยายสาวขี้แพ้อย่างเธอไม่ได้ไปหรอกนะมอลลี่ ไปอ่านหนังสือต่อเลยไป ดูเหมือนว่าเธอจะโกรธมาก เดี๋ยวเธอจะจัดปาร์ตี้ของเธอเองเหมือนกัน แคทเธอคงไม่เห็นว่าเพื่อนของเธอเป็นคู่แข่งหรอกใช่ไหม มาดูกันดีกว่าว่าปาร์ตี้ของใครจะมีแขกเยอะกว่า และปาร์ตี้ไหนจะเจ๋งกว่ากัน มอลลี่เธอกำลังเตรียมการเรื่องงานปาร์ตี้ของเธออยู่ แต่เธอไม่รู้ว่าจะไปจัดมันที่ไหนอะ อู้โชคดีมากเลย ห้องเรียนการละครเก่าๆห้องเนี้ยไม่มีใครใช้มานานมากแล้วล่ะ มีคนบอกว่าห้องนี้มีผีสิงอะแต่ห้องนี้คงจะมีมอลลี่เป็นผีแค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละ เธอโดดเรียนทุกวิชาเพื่อทำความสะอาดห้องนี้เลยนะ เฮ้ยมันก็ดูดีอยู่นะเนี่ย แคทเธออยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่มาก คุณพ่อของเธอเป็นวุฒิสมาชิก และเขาก็ทำงานหนักเสมอเลย แคทก็เลยได้รับการดูแลจากพ่อบ้านของเขาอย่างโจอี้แทน แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยรู้จักเรื่องมารยาทสักเท่าไหร่ บางทีชาคาโมไมล์อาจทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นได้ เดี๋ยวโจอี้ต้องไปเตรียมห้องสำหรับงานปาร์ตี้แล้วล่ะ เขาบอกว่าเขาอยากจะออกกำลังกายเพิ่มหน่อยนะ นี่แหละโอกาสของเขาเลย ไม่นะไม่ได้ นี่มันยังไม่ถึงเวลาพักเลยนะ พ่อบ้านคนนี้นี่ไม่รู้เรื่องเอาซะเลย เครื่องประดับทองคำของแคททำให้เธอมีไอเดียใหม่ๆแล้วล่ะ และเดี๋ยวโจอี้เขาจะช่วยเอง ถ้าคุณใส่ทองคำแท่งเข้าไปในเครื่องย่อยกระดาษแบบนี้ มันสามารถออกมาเป็นกระดาษทองคำแบบนี้ได้ด้วยนะ แต่คุณอย่าไปลองที่บ้านเลยจะดีกว่า ที่ปาร์ตี้สุดร่ำรวย ทุกที่จะต้องเหมาะกับการถ่ายรูปเสมอ มอลลี่เธอกำลังเตรียมฉากหลังของเธออยู่เหมือนกัน เธอต้องทำได้แน่นอน เธอจำได้ว่าเธอยังเก็บพู่ปอมๆอันเก่าของเธออยู่นี่นา เธอสามารถใช้มันได้ด้วยล่ะ มอลลี่เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์มาก โจอี้เขาก็ยังคงทำงานอยู่เหมือนเดิม ระหว่างที่แคทกำลังฝันถึงเสียงปรบมือของทุกคนในงานปาร์ตี้ของเธอ ที่นี่จำเป็นต้องมีลูกบอลดิสโก้ด้วยนะ โจอี้เขาเคยเป็นนักเต้นข้างถนนมาก่อน และเขาก็คิดถึงวันเก่าๆของเขามาก แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยโด่งดังใน YouTube สักเท่าไหร่ เขาเขินหมดแล้วเนี่ย การเต้นของเขาทำให้แคทอารมณ์ดีมากเลย และดูเหมือนจะมีคนมาติดตามเธอเพิ่มเยอะเลย ลูกบอลเป็นสิ่งที่ดึงดูดมอลลี่มากๆ เธอต้องการมันมากเลยล่ะ แต่เธอต้องชนะเขาอย่างแฟร์ๆซะก่อน เธอเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ดูเหมือนว่าใช้กากเพชรและเวทมนต์เพียงเล็กน้อยก็สามารถเปลี่ยนลูกบอลให้กลายเป็นดิสโก้บอลได้แล้วล่ะ ปาร์ตี้นี้ต้องเจ๋งมากแน่นอน แคทสามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ได้เสมอ แล้วเธอก็สามารถทิ้งมันได้เสมอถ้าเธอไม่ต้องการมัน เธออยากให้ทุกอย่างดู perfect สุดๆ แต่ดูเหมือนโจอี้เขาจะต้องช่วยอีกแล้ว เขาต้องมีชุดที่ทำให้แขกประทับใจสักหน่อย นี่มันตลกมากเลยอะ มอลลี่ต้องการปอมๆเพิ่มแล้วล่ะ แต่ดูเหมือนว่าอาจารย์วิชาพละศึกษาจะจับเธอได้ คุณปาร์เกอร์คิดว่าเธออยากจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์น่ะ โอ้โหสงสัยเธอคงต้องตามน้ำไปก่อนแล้วล่ะ เธอน่าจะไปฝึกเต้นมาหน่อยนะ นี่มันเพื่อปอมๆของเธอเลย ดูเหมือนว่าเธอจะทำได้แล้ว แคทกำลังวุ่นวายอยู่กับการเตรียมงานปาร์ตี้ของเธอ มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเธอก็ต้องตัดสินใจเยอะเลยล่ะ เกม Twitter งั้นเหรอ ไม่ได้เรื่องเอาซะเลยอ่ะ โอ้บางทีมอลลี่อาจจะใช้ได้นะ ตอนนี้เธอไม่ต้องถูพื้นเองแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าจะมีคุณพานโรงมาถูให้ด้วย มอลลี่คิดว่าเขาจะมาเล่นเกมนี้กับเธอน่ะ เธอไม่ค่อยมีเพื่อนสักเท่าไหร่หรอก เธอก็เลยตั้งใจเล่นเกมนี้มากเลย แต่ดูเหมือนว่าคุณพานโรงจะไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ เขาคิดว่าเขาอยู่คนเดียวน่ะ แคทเธอต้องการอะไรที่มันน่าสนใจกว่าเกมทวิตเตอร์แบบนั้นหน่อย กอล์ฟน่ารักน่ารักแบบนี้ไง เค้กก้อนใหญ่แบบนี้ต้องทำให้ทุกคนเซอร์ไพรส์มากแน่นอน ในขณะเดียวกัน มอลลี่ก็กำลังเตรียมอาหารสำหรับปาร์ตี้ของเธออยู่ เธอมี gummy bear ที่เหลือจากปีที่แล้วอยู่แค่ถุงเดียวเอง แต่เธอมีความคิดสร้างสรรค์มากเลย ถ้าเธอละลายมันแบบนี้ เธอสามารถใช้มันทำเป็นขนมหวานสุดเจ๋งแบบนี้ได้ด้วยนะ มอลลี่เธอมีอาหารเพียงพอสำหรับแขกแค่หกคนเท่านั้น แต่เธอรู้แล้วว่าเธอจะต้องทำไง เธอแกล้งทำเป็นว่าเธอหิวน้ำ เธอจะได้แก้วกระดาษแบบนี้มาเพิ่มไงล่ะ ถ้าเธอตกแต่งมันซะหน่อย โต๊ะนี้มันก็ดูเต็มขึ้นแล้ว ว่าแต่แคทจะมีอะไรบ้างนะ นี่มันน่าสนใจมากเลย ต้องเป็นของที่แพงมากเลย มอลลี่เธอต้องทำงานหนักหน่อยแล้ว ถ้าอยากจะให้ปาร์ตี้นี้ออกมาดูดีนะนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการขโมยขยะแบบนี้ก็ตาม เธอทำกล้องส่องทางไกลขึ้นมาจากกระดาษลังแบบนี้ได้ด้วย ตอนนี้เธอสามารถเอามันไปใช้สืบแคทได้แล้ว มันดูเหมือนของจริงมากเลยล่ะ ครอบครัวของแคทมักจะถูกสอดแนมแบบนี้เสมอ แล้วเธอก็รู้วิธีจัดการกับเรื่องแบบนี้เป็นอย่างดี แคทรอที่จะได้เห็นปาร์ตี้ของมอลลี่พังทลายไม่ไหวแล้วล่ะ เธอส่งสายสืบโจอี้เข้าไปสืบแล้วด้วย เขานี่มืออาชีพสุดๆเลย เดี๋ยวเขาจะช่วยเข้าไปแอบสอดแนมให้เอง เขาเกือบจะโดนจับได้แล้วล่ะ เขาทำหมวกของเขาตก และข้อศอกเขาก็กระแทกกับพื้นด้วย แบบนี้เขาจะเต้นได้ยังไงกันเนี่ย ขนาดตอนนี้เขายังเป่ายิงฉุบไม่ได้เลยอะ แต่เดี๋ยวมอลลี่จะช่วยเขาเอง ลืมเรื่องเก้าอี้นิ่มๆไปได้เลย กัมมี่แบร์น่าจะช่วยทำให้เขารู้สึกดีขึ้นได้เยอะเลย เขากับมอลลี่ก็เข้ากันได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย แคทอยากทำให้ทุกคนมีความสุขในปาร์ตี้ของเธอ แต่เธอจะต้องเป็นคนที่มีความสุขที่สุดเลย ราชินีอย่างเธอจะต้องมีบัลลังก์และมงกุฎแบบนี้อยู่แล้ว แล้วเธอก็ต้องมีคนรับใช้ด้วย โจอี้เขาไปไหนแล้วนะ เธอติดไมโครชิปไว้ในตัวของเขาด้วยล่ะ เขาก็เลยต้องทำตามคำสั่งของเธอ ไม่ว่าเขาจะต้องการหรือไม่ก็ตาม มอลลี่เธอรู้แล้วแหละว่าจะช่วยเพื่อนของเธอได้ยังไง
Thank you.
มอลลี่กับโจอี้กินอาหารเข้าไปเกือบหมด แบบนี้ปาร์ตี้ต้องมีปัญหาแน่นอน โจอี้ก็ไม่มีเงินด้วยสิ เขาและมอลลี่เนี่ยเหมือนกันสุดๆเลยนะ เขาอาจจะไปขอเงินจากแคทมาให้ได้ แต่เธอคงจะไม่ให้หรอกนะ มอลลี่เธอกินขนมชิ้นสุดท้ายของเธอไปแล้ว สงสัยเธอคงต้องเอามันไปประดิษฐ์อะไรหน่อยแล้วล่ะ เราสามารถทำตู้กดน้ำจากกระป๋องแบบนี้ได้ด้วย แคทเธอมีน้ำพันเครื่องประดับสุดวิบวับและน้ำแข็งเย็นเจี๊ยบด้วยล่ะ โจอี้เขารอเวลาที่จะได้ลองมันไม่ไหวแล้วโอ้โหนี่อร่อยมากเลยอะขอบคุณมากเลยนะ ไม่อะพอแล้วล่ะครับ และเขาก็คงจะไม่มีเงินไปซื้อมาหรอกนะ ดูเหมือนว่าบ้านนี้จะมีมหาเศรษฐีเพิ่มแล้วล่ะ เขาจะต้องรีบเอามันไปซ่อนจากแคทก่อนแล้ว ผลไม้เพชรวิบวับแบบนี้ต้องมีประโยชน์แน่นอน ทุกปาร์ตี้ก็ต้องมีลูกโป่งอยู่แล้ว การจิ้มลูกโป่งเนี่ยสนุกมากเลย เป่ามาเยอะๆเลย นี่มันเยอะกว่าที่แคทเธอคิดไว้เยอะเลยอะ ตอนนี้ทุกคนคงจะได้เห็นเธอบินได้แล้วล่ะ ขอบคุณสำหรับไอเดียนะจ๊ะ มอลลี่ก็อยากได้ลูกโป่งเหมือนกัน แต่การตกแต่งของเธอมันเจ๋งกว่าเยอะ แคทสั่งหมวกปาร์ตี้สุดพิเศษจากดีไซเนอร์มาด้วย ดูเหมือนว่ามันจะแพงแล้วก็หนักกว่าที่เธอคิดไว้เยอะเลยนะเนี่ย มอลลี่เธอไปซื้อหมวกที่ร้านขายของเซลล์มา เธอซื้อหมวกมาสิบใบ เพียงใช้เงินแค่หนึ่งดอลลาร์เอง และดูเหมือนว่ามันจะถูกมาก ยังไงมอลลี่เธอก็ซ่อมได้อยู่แล้ว สกอตเทปเนี้ยมันคงจะทำให้หมวกใบนี้น่ารักขึ้นเยอะเลย แคทเธอมีโปสเตอร์เจ๋งๆของเธอด้วย ของมอลลี่เนี่ยเทียบไม่ได้เลยล่ะ เดี๋ยวเอาไปโชว์ใครที่ไหนเลยดีกว่านะ แคทเธอไม่รู้เลยว่าโจอี้เขาเปลี่ยนทีมแล้ว โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอ ปาร์ตี้สุดหรูหราของแคทพร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้เธอก็แค่ต้องรอแขกของเธอสักหน่อย นี่พวกเขามาสายกันอีกแล้วเหรอเนี่ย ทำไมมันนานจังเลยนะ โอ้แขกคนแรกของพวกเรามาแล้ว ดูเหมือนว่านักกีฬาอย่างเขาจะไม่ได้ชอบของน่ารักน่ารักพวกนี้หรอกนะ เขาเนี่ยไม่มีรสนิยมเอาซะเลย แต่ปาร์ตี้ของมอลลี่ดูสนุกสุดๆ ดีเจโจอี้เนี่ยเขามันสุดๆไปเลย ทุกคนชอบกันมากเลยล่ะ และดูเหมือนว่าจะมีแขกเต็มเลยนะเนี่ย นี่ต้องเป็นปาร์ตี้ที่ไม่มีใครลืมได้แน่นอน มอลลี่ happy สุดๆเลย ดูเหมือนว่าความโด่งดังก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินของคุณหรอกนะ มอลลี่และแคทพวกเธอชอบนางเงือกมากเลยล่ะ พวกเธอมีโปสเตอร์เต็มไปหมดเลย คนหนึ่งก็ชอบสีเงิน อีกคนก็ชอบสีทอง คุณพ่อของพวกเธอก็เลยบอกให้พวกเธอไปใช้ห้องใต้บันได เพื่อจะได้ต่อเติมความฝันการเป็นนางเงือกของพวกเธอ นี่ไงล่ะ ปะการังแบบนี้เหมาะกับการตกแต่งห้องของนางเงือกมากเลย ใช่ไหมล่ะ นี่จะต้องน่ารักมากแน่นอน มอลลี่เธอประทับใจกับความคิดสร้างสรรค์ของพี่ของเธอมากเลย เธอก็มีไอเดียสำหรับห้องเธอแล้วเหมือนกัน เธอสัมผัสได้ถึงลมจากท้องทะเลที่พัดผ่านผมของเธอ ว่าแต่สีเงินสุดวิบวับที่อยู่บนหมอนใบนี้ก็ดูเหมือนเกล็ดปลาเหมือนกันนะเนี่ย เธอรู้วิธีจัดการกับกำแพงของเธอแล้วล่ะ มันก็ดูดีอยู่นะมอลลี่ เยี่ยมไปเลย แคทเธอไม่พอใจกับเรื่องนั้นเลย เธอก็เลยตัดสินใจที่จะจัดการมอลลี่สักหน่อย เกาะให้แน่นๆหน่อยนะมอลลี่ นี่แหละที่เขาเรียกว่าพายุ มันก็ตลกดีอยู่หรอกนะ แต่พื้นแบบนี้มันยังแข็งอยู่เลยอะ สระน้ำเป่าลมงั้นเหรอ perfect ไปเลย ตอนนี้พวกเราก็สามารถแล่นเรือไปยังดินแดนแห่งความฝันอันแสนหวานได้แล้ว แบบนี้นางเงือกตัวจริงต้องอิจฉามากแน่นอน มอลลี่กำลังตามหาเฟอร์นิเจอร์ของเธออยู่ ดูเหมือนว่าเธอจะเจอของดีๆแล้วล่ะ ขอโทษนะคะคุณพ่อ คราวหลังคุณพ่อก็ต้องระวังให้ดีหน่อยนะคะ สุดท้ายมอลลี่ก็มีเฟอร์นิเจอร์ของเธอแล้ว แต่เธอก็ยังอยากเพิ่มความเป็นนางเงือกเข้าไปสักหน่อย ว่าแต่จะทำยังไงดีนะ แล้วถ้าเธอลอง ใช่แล้วล่ะ รูปทรงของเปลือกหอยนี่แหละ เหมาะกับห้องใต้บันไดของเธอมาก แคทเธอกำลังอ่านแคตตาล็อกของตกแต่งของนางเงือกอยู่ โคมไฟ chandelier แมงกะพรุนเนี่ยกำลังมาเลย เธอต้องลองทำดูหน่อยแล้ว เธอต้องใช้ริบบิ้นทองคำแบบนี้เยอะเลย แล้วก็ต้องใช้โครงของโคมไฟแบบนี้ด้วย เราแค่ต้องติดริบบิ้นทองคำแบบนี้เข้าไปที่โคมไฟ แปะเข้าไปเยอะๆเลยดีกว่า แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย ตบมือแบบนี้เพื่อเปิดไฟ แล้วก็โยนของที่เหลือไปให้มอลลี่ นี่มอลลี่ บางทีเธออาจจะใช้ของพวกนี้ได้นะ เธอต้องชอบมันมากแน่นอน อะไรกันเนี่ย มีโคมไฟแมงกะพรุนอีกอันนึงแล้วเหรอ นี่มันหลอกกันนี่นา แต่มันก็ดูดีอยู่เหมือนกันนะ แคทเธออยากจะมาดู chandelier ของน้องของเธอสักหน่อยอะแต่ดูเหมือนว่าไฟจะดูด โหโถเอ้ย ก็มันเป็นแมงกะพรุนไฟนี่นา แคทเธอกำลังเข้ามาสำรวจห้องใต้หลังคาอยู่ เธอกำลังหาของตกแต่งห้องของเธออะเธอเจอชั้นวางของสวยๆเพื่อใช้วางเครื่องประดับนางเงือกของเธอแล้ว เธอจะแบ่งให้น้องสาวของเธอบ้างไหมเนี่ย ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเหลือให้มอลลี่แล้วล่ะ แต่สาวสีเงินอย่างเธอก็ไม่เคยยอมแพ้อยู่แล้ว เธอสามารถใช้กล่องเก่าๆใบนี้ได้ เยี่ยมไปเลย เธอเปลี่ยนกล่องเก่าๆพวกนี้ให้กลายเป็นลิ้นชักได้ด้วยนะ แคทเธอกำลังจัดของใส่ชั้นวางของของเธออยู่ นางเงือกตัวจริงเขาก็ต้องมีของแบบนี้อยู่แล้วล่ะนะ แต่นี่ยังไม่เสร็จหรอก สายไฟแบบนี้เข้ากับห้องนี้มากเลย มอลลี่เธอก็ตกแต่งชั้นวางของของเธอด้วยเปลือกหอยและปลาดาว แคทแอบเข้าไปในห้องน้ำด้วยอ่ะ นี่แหละมันคือที่ของนางเงือกเลย เธอตื่นเต้นกับผ้าม่านลายม้าน้ำมากๆ มันจะเอาไปใช้ได้ไหมนะ ม้าน้ำสีทองแบบนี้เข้ากับห้องนี้มากๆ คุณพ่อเขางงมากเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผ้าม่านผืนนี้นะ นี่มีขโมยเข้ามาในบ้านเยอะหรือเปล่าเนี่ย ห้องของมอลลี่น่ารักมากเลยล่ะ แล้วเธอก็กะว่าจะทำให้ห้องนี้เต็มไปด้วยฟองสบู่เลย ม้าน้ำทองคำของแคทสวยมากเลยอะ มอลลี่เห็นของพวกนั้นก่อนนะ โอ้ฟองสบู่ของเธอแตกหมดแล้ว แต่เธอรู้แล้วล่ะว่าจะทำให้มันอยู่นานขึ้นได้ยังไง เธอก็เลยเป่าฟองสบู่ข้างในตู้เย็น แบบนี้ห้องของมอลลี่คงจะเย็นเจี๊ยบไปเลย เป็นนางเงือกก็ต้องกินสาหร่ายแล้วนะ และคุณพ่อก็อยากจะสอนให้ลูกๆของเขากินทุกอย่างเลย แต่ดูเหมือนแคทจะไม่ค่อยอยากกินมันสักเท่าไหร่ ท่าทางมอลลี่เธอจะพร้อมมากเลยนะเนี่ย ตอนที่มอลลี่กำลังคุยกับเธออยู่นั้น แคทก็จัดการกับมื้อค่ำของเธอเรียบร้อยแล้วล่ะ แบบนี้มอลลี่คงจะต้องกินมันเข้าไปแล้วล่ะ หรือว่าไม่ดีนะ เธอสามารถใช้สาหร่ายแบบนี้ในการตกแต่งห้องของเธอได้ แบบนี้ไงล่ะ คุณสามารถเอามันไปตกแต่งกระจก แล้วก็กำแพงแบบนี้ได้ด้วยนะ ไม่ มันไม่ใช่สาหร่ายแบบเดียวกันหรอก แต่มันก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย เธอไปเอากระจกแบบนั้นมาจากไหนกันนะ อย่าถามเลย แค่เธออยากจะลอกน้องสาวของเธอบ้างแล้วล่ะ
What?
เธอสามารถตกแต่งกระจกของเธอ ด้วยเปลือกหอยแบบนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็ต้องใส่กากเพชรทองคำเข้าไปด้วย ดูสิมันเจ๋งมากเลยเนาะ ในกระจกแบบนี้เธอดูดีมากเลยล่ะ คุณพ่อเขายังโกนหนวดไม่เสร็จเลย แต่กระจกมันหายไปหมดแล้วอะ นี่มันบ้านผีสิงหรือเปล่าเนี่ย มอลลี่เจอขนมข้างบนชั้นวางของด้วยล่ะ คงไม่มีใครว่าหรอกนะ ถ้าเธอกินมันเข้าไปสักชิ้นสองชิ้นน่ะ แต่เธอคงจะโดนจับได้แน่เลย ถ้ามือเธอติดกับขวดโหลแบบนี้ นี่เป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายสุดๆเลย ถ้าเธออยากจะได้มือของเธอคืน เธอก็คงต้องปล่อยขนมพวกนี้ไปแล้วล่ะ ถ้าเธอรักพวกมันจริงๆ ปล่อยพวกมันไปดีกว่านะ แต่มอลลี่ไม่อยากจะปล่อยพวกมันไปหรอก เธอสามารถใช้มันทำแบบนี้ได้ด้วยล่ะ ว่าแต่เธอจะเอาขวดโหลนี้ไปวางไว้ที่ไหนดีนะ ไว้บนโต๊ะแบบนี้ไง นี่แหละที่เขาเรียกว่าเวทมนต์ ในขณะเดียวกันแคทกำลังตามหาสมบัติของเธออยู่ สายไฟเส้นนี้มันจะต้องพาเธอไปเจอกับอะไรแน่นอน เธอเห็นแสงไฟที่ปลายอุโมงค์แล้วล่ะ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณพ่อคงจะมองอะไรไม่เห็นแล้วมั้ง ลูกสาวแกล้งเขาอีกแล้วล่ะ เขาตั้งใจอ่านหนังสือจนเขาไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้บ้านเขาครึ่งหนึ่งอยู่แคลิฟอร์เนีย ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็อยู่เนวาดาแล้วล่ะ ว่าแต่โคมไฟมันไปไหนแล้วนะ มันมาอยู่ในห้องของแคทไง แบบนี้คุณพ่อคงจะไม่รู้หรอกว่าหนังสือเรื่องโมบี้ดิกมันจะจบยังไงน่ะ คุณย่าเธอสัญญาว่าจะถักหางนางเงือกให้หลานสาวของเธอ มอลลี่ไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามากวนหรอกนะ แต่เธออยากจะขอยืมไหมพรมพวกนี้หน่อยอะ คุณย่าเธอหลับไปแล้วล่ะ และหลานสาวของเธอก็ทำที่นี่วุ่นวายไปหมด เธอจะเอามันไปทำไมกันนะ ว้าว ที่วางรูปภาพของเธอไง เธออยากให้แขกทุกคนเห็นว่าเธอเจ๋งมากแค่ไหน ดูเหมือนนกนางนวลจะทำให้คุณย่าตื่นแล้วล่ะ คราวนี้เธอจะรอดไหมเนี่ย บ้านหลังนี้สั่นไปหมดเลยอะ มันพายุหรือเปล่า ตอนนี้มันเงียบแล้ว ไม่จริงอะ โอ้ นี่มันเฮอริเคนมอลลี่นี่นา ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย แคทเธอรู้วิธีปราบพายุพวกนี้แล้ว เธอก็เลยลองวางกับดักดูสักหน่อย คราวนี้เธอก็แค่จะต้องรอ เธอมาแล้วล่ะ อุ๊ปส์ ดูเหมือนว่าเธอจะจับปลาได้ตัวใหญ่มากเลย แต่ท่าทางเขาจะเป็นสัตว์คุ้มครองนะ แคทเธอเหนื่อยจนเผลอหลับไปแล้วล่ะ ตอนนี้เธอต้องตกเป็นเป้าหมายของมอลลี่แน่เลย เธอคิดจะทำอะไรของเธอนะ โคมไฟเนี้ยไม่เห็นจะสว่างเลยอะแคทเธอแทบมองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำ พวกเราต้องการโคมไฟที่สว่างกว่านี้หน่อยแล้วล่ะ ทุกคนจะได้เห็นว่าใบหน้าของแคทสวยมากแค่ไหน โอ้ นี่ไฟมันสว่างเกินไปหรือเปล่าเนี่ย แสงไฟที่แผดเผาใบหน้าของเธอทำให้เธอกลายเป็นมะเขือเทศไปแล้วล่ะ คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน